สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ปี2564นะครับนี่ก็เกียรติอีซู กลับมาพบกับ ท่านลูกค้าแล้วก็FC ทุกท่านทั้งใน Facebook ในเพจแล้วก็ในช่องทางอื่นๆของโซเชียลนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็พามาเล่360แรงมานะครับ ช่วง เป็นหัวลากครับเป็นหัวลาก GXZ ทำซี่มาช่วยวันนี้เดี๋ยวก็พาไปเล่รถกันนะครับ ครับก็เป็นนี่ เป็น GXZ 360แรงมาครับทำซี่ฟ้ามานะครับ แดงมา เป็นกันชนหน้าแบบโครเมียมครับ กระจังหน้าโครเมียมแกมข้างโครเมียมกับทำซี่ฟ้า ทำซี่สวยเลยครับมาจากอูใน นะครับเนี่ยด้านหลังครับ ตกแต่งมากับ กับข้าง กันชนนะครับด้านล่างหมวกเลยก็ เป็น ซี่ ฟ้ามาหมดนะครับ ตกแต่งมาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับส่วนห้างนะครับห้างเป็นห้างโลเบตครับเมื่อหลักกันห้างโลเบต นี่ครับให้ดู ห้างโลเบตยี่ห้อ นาวา ครับ เป็นห้างชานต่ำนะครับตัวยางตัวหัวนะครับเป็นยาง1,100นะครับ จะบอกว่าเป็นตัวห้าง ครับ นี่ครับดูกันไป เป็นตัวห้างยางเป็นยาง825แบบชานต่ำ ถ้าว่าเป็นโลธรรมดาครับแต่นี่เป็นโลกระทะพอโลกระทะก็เป็น 9.5 ครับ เป็นกระทะเป็นโลแม็กครับ เรเดียน แบบ ไม่มียางในน่าว่าแบบนี้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดดีๆครับแต่เป็นจานตั้มสามารถขึ้นรถแมคโครขึ้นรถ ได้ง่ายครับไม่ต้องยกตัวสูงมา นี่ครับให้ดูกัน รอบๆคันนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามทางใน Facebook ทางใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube ขอ ถ้าว่าอยากรายละเอียดคันไหนได้ก็บอกนะครับ นี่ท่ายคันนี้ เช้านี้นะครับดูกัน คันอื่นๆก็เป็นรถเนี้ยครับรถที่ว่าอยู่ในสต็อกของพร้อมส่งมอบครับตอนนี้คันที่ไม่มีหมวกที่นี้ จองกันเข้ามาได้เลยครับ10 ล้อ นี่ครับเป็น10 ล้อ FXZ เฟืองชานะครับ ดำ3มิลห้าง3เพลาครับรัว4เซน เราพร้อมส่งมอบครับพวกนี้ที่ยังอยู่6 ล้อก็มีอยู่2 3คันนะครับที่รออยู่ครับ ถ้าใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวอยากเลยกันไหนเดี๋ยวพาไปให้เลยแล้วครับ